สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เห็นข้างหลังก็คือฉากเปลี่ยนไปก็คือเราอยู่กันที่ Hawaii เราก็จะมาเหมือนเดิมเลยก็คือเราจะมา unboxing กันอีกรอบนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือ ไม่ใช่เป็นของฟ้านะคะ เป็นของคุณแม่ของเพื่อนฟ้า ซึ่งก็เราก็ได้ไปช็อป Hermes กัน แล้วทีนี้เขาก็ได้มา ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนคือว่าเขาอะ คือแม่เพื่อนอะเขามาเที่ยว Hawaii บ่อยมาก เขาก็เลยเหมือนแบบเขาก็ชอบใน Hermes เหมือนกัน แล้วเขาก็ได้เหมือนแบบทำ history ไว้ ที่ช็อป Hermes แล้วซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ Birkin มาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเดี๋ยวฟ้าก็จะมาเปิดให้กับเพื่อนๆดูว่าน้องอะเป็นอะไร Let's go โอเค ฟ้าก็ได้ทำการแกะน้องออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนดูค่ะ มันคือสีดำแล้วเป็นอะไหล่ทอง สวยแบบกรุบๆ ซึ่งฟ้าก็อยากได้เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นไซส์ 35 ซึ่งอย่างที่ฟ้าได้เปิดกล่องไปเมื่อคลิปที่แล้ว ซึ่งฟ้าคิดว่าไซส์ 35 มันใหญ่เกินไป นี่คือคุณแม่เขาก็เป็น คนที่สูง ซึ่งเขาพอเขาใช้กับ 35 มันก็รู้สึกว่าเออโอเค ซึ่งฟ้าเตี้ย <laughs> ฟ้าก็เลยรู้สึกว่าแบบ 35 มันดูแบบเทอะทะไปนิดนึง และตัวเนี้ยก็คือเป็นหนัง Togo ซึ่งฟ้าไม่เคยเห็นหนัง Togo ตั้งแต่ฟ้าเข้าช็อปมาคือ ฟ้าก็ถามเขาเหมือนกันนะว่าแบบเออ Togo หรืออะไรก็ได้ แต่คือฟ้าไม่เคยได้ เขาไม่เคย offer to go ให้ฟ้าเลยก็คือ only Epsom อย่างเดียว ซึ่งตัวนี้เป็นหนัง Togo ก็คือเนี่ย สัมผัสก็คือแบบจะนุ่มๆกว่าตัว Epsom ซึ่งจริงๆแล้วฟ้าเอาตัวน้อง Blue Indigo มาด้วย แล้วเดี๋ยวฟ้าจะเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่า สีมันแตกต่างกันเยอะไหม อย่างที่ฟ้าบอกไปว่า Blue Indigo อ่ะพอตกกลางคืนนะมันก็จะเหมือนแบบสี มันก็แบบสีแบบเข้มๆเหมือนสีดำเลยอะไรประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่นะคะก็คือตัว Blue Indigo ที่ฟ้าได้รีวิวไปเป็นคลิปที่แล้ว ซึ่งมีเพื่อนๆดู 2 ใบ เห็นไหมว่าตัว Blue Indigo อ่ะ คืออย่างที่ฟ้าบอกไปมันก็คือเป็นสีกรม ถ้าเกิดเนี่ยตอนนี้คือมันมีแสง มันก็เลยจะออกเป็นแบบ เป็นน้ำเงินแบบเข้มๆ น้ำเงินน้ำทะเลอะไรประมาณนี้ แต่พอตกกลางคืนอ่ะมันก็จะแบบเออสีคือสีมันก็ใกล้ๆเคียงกันเลย เพื่อนๆเห็นไหม คือสีมันใกล้เคียงกันเลย แล้วซึ่ง2ตัวนี้คือต่างกันที่อะไหล่ ก็คืออย่างที่ฟ้าบอกไปว่าตัวนี้อะไหล่เป็นตัว rose gold ส่วนอันนี้อะไหล่เป็นทอง แล้วตัวหนังเนี่ย เพื่อนๆฟ้าคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเห็นจากในกล้องนะ คือหนังอ่ะ มันเห็นได้ชัดเลยว่าแบบมันต่างกัน มันต่างกันเลยแหละ ตัวเนี่ยจากที่ฟ้าจับอ่ะ คือเนี่ยมันจะนุ่มๆแบบ นุ่มนุ่มๆเลยแหละ แล้วตัวเนี้ยมันจะแบบแข็งๆ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหน แต่คือโดยส่วนตัวฟ้าแล้วอะฟ้าชอบตัวที่เป็นแบบตัว F3 มากกว่า เพราะว่าพอใช้ไประยะยาวอะมันก็รู้สึกว่ามันหนังกระเป๋ามันจะไม่ย้วย แต่ว่าถ้าเป็น Togo อะพอใช้ไประยะยาวปุ๊บอะเหมือนกระเป๋ามันก็จะเสียทรงนิดนึง ก็คือต้องดูแลด้วย แล้วส่วนเรื่องราคาก็คืออย่างที่ทุกคนทราบกัน Togo จะแพงกว่านะคะก็คือตัวนี้จะซื้อที่ฮาวายก็คือ tax 4.7% ส่วนตัวนี้ได้มาที่นิวยอร์กก็คือ tax 8% แล้วก็ฟ้าได้ถามกับคุณแม่เพื่อนมาว่าแบบได้ทำ history เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ อย่างที่ทุกคนทราบคือสีดำมันเป็นสีที่ basic ซึ่งทุกคนอยากได้ แล้วมันก็เป็นอะไร high demand คือทุกคนก็แบบต้องการ ก็คือมันก็อาจจะได้มายากนิดนึง ฟ้าก็เลยถามเขาว่าเออเนี่ยได้ทำอะไรซื้ออะไรไปบ้างมาก่อนที่จะได้ใบนี้หรือเปล่า คุณแม่ก็บอกว่าเออเขาได้ซื้อกระเป๋าตังไป2ใบ โดยรวมๆราคาทั้งหมดประมาณ 6,000 ดอล ซึ่งฟ้าก็บอกว่าโอ้ซึ่งที่ฟ้าได้ยินมาก็คือถ้าเป็นที่ไทยก็คืออยู่ต้องซื้อต้องเหมือนแบบต้องทำยอดให้ได้เท่ากับราคากระเป๋าถึงจะสามารถทำ waiting list ขอกระเป๋า Birkin ได้ ซึ่งคุณแม่เขาบอกมาว่าเขาทำคือที่ฮาวายเขาก็ทำมาเท่านี้ แต่ตอนที่ฟ้าไปนิวยอร์กอะฟ้าไม่ได้ทำ history ก็คือมีแค่ตัว E10 ใบแรกที่รีวิวไปก็คือมีแค่อันนั้นแล้วก็ได้ใบนี้มาที่ช็อปนิวยอร์กซึ่งตอนที่ฟ้าไปฟ้าก็ถามเขานะแล้วเขาบอกว่าคือฟ้าไม่มีสิทธิ์ซื้อที่นี่ เพราะว่าคือเหมือนแบบแต่ละสาขา คือถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้าของสาขานั้นนะเขาจะสาขาอื่นนะเขาจะไม่ขายให้ ก็คืออยู่ต้องเป็นลูกค้าแค่สาขานั้นสาขาเดียว ซึ่งอันนี้ที่ฟ้าได้ยินมาจากช็อปที่นี่นะคะ แต่ว่าตอนที่คือฟ้าอยู่บอสตันคือฟ้าก็ได้บอสตันมาใบหนึ่งแล้วฟ้าไปนิวยอร์กฟ้าก็ได้มาอีกใบหนึ่งซึ่งอันนี้ฟ้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือมันเป็นโซนหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แต่ว่าที่ฮาวายเขาบอกมาแบบนี้ว่าฟ้าซื้อไม่ได้ ก็คือจะซื้อได้แค่เป็นกระเป๋าทั่วไปกระเป๋าตังค์หรือเข็มขัดรองเท้าอะไรเงี้ยซื้อได้ แต่ว่าถ้าเป็น Birkin กับ Kelly ก็คือเขาไม่ให้ซื้อนะคะ ซึ่งวันนี้ฟ้าก็แค่จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆดูเฉยๆ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าฟ้าจะมีอะไรมาแกะกล่องหรือว่าจะเป็นยังไง ก็คือขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องฟ้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดฟ้าพูดผิดพลาดหรืออะไรไปหรือสำเนียงหรืออะไร ก็แล้วแต่ฟ้าต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ